15 กรกฎาคม 51ผมมาอยู่ที่ร้อยเอ็ดนะตอนเช้าผมมีประชุมอยู่ที่นั่นพอมีเรื่องไอ้พวกนี้มุดเข้าไปตั้งแต่เย็นเย็นผมก็บอกเฮ้ยเอาเข้ากลับมาเขาบอกว่าถูกลวดหนามบาดผมก็ทำแผลให้พอตอนเช้าไอ้พวกนี้ก็พวกมุดเข้าไปมุดข้างล่างนะไม่ได้ปีนข้างบนนะแล้วก็เข้าไปนั่งอยู่บันได หลังประตู ถ้านับแล้วอยู่ในเขตไทย ที่เข้าไปอ่ะก็เนื่องจากว่ากลัวปัญหามันลุกลามแล้วผู้บังคับบัญชาสั่งไม่ได้เดี๋ยวมันตัวไปเอาตัวไปที่อื่นแล้วมันจะมีปัญหานะต้องเอากลับมา พอกลับมานี่เราไปขอเขาดีๆเขาไปให้ หลังจากเขาขอตั้งแต่เช้าเจรจาตั้งแต่เช้าผู้ว่าก็ไปผมไปผู้ว่าก็อยู่นะเขาก็ไปให้ ผมว่าฮอจากฮอมันอยู่สุรินทร์ผมก็ต้องเรียกฮอสุรินทร์มารับผมร้อยเอ็ดจากร้อยเอ็ดถึงมาศรีสะเกษเอาฮอลงไปผมก็ลงเข้าไปเลย นะ ก็เข้าไปขอเขานะผมก็บอก เฮ้ยมีกุญแจไหมธรรมดาเนี่ยตูตรงนี้นะเขาจะใส่กุญแจเขมรดอกไทยดอกมันก็บอกว่ากุญแจไม่มีนะกุญแจมีบอกมึงเอาค้อนมาเดี๋ยวมึงจะทุบทำไมฮะบอกอย่าค้อนมันจะทุบไอ้พวกนั้นก็ตกใจมันไปหาค้อนมาไล่มันไปเอาค้อนมา มันก็เขมรมาเดินหนี ขึ้นไปที่วัดแก้วผมก็ไปนี่เลย เดินเข้าไปในวัดเลยพอผมก็เดินเข้าไปในวัดเสร็จก็ถามว่าเจ้าอาวาสอยู่ไหนเขมรมันก็มาทีนี้ เริ่มส่งไอ้หัวหน้าพันเอกภาคสุเพนมาก่อนเอามาเจรจาก่อน บอกเฮ้ยมึงปล่อยคนไทยเลยนะบอกครับครับเดี๋ยวผมขออนุมัติอะไรมึงจะขออนุมัติอะไรกูให้มึงตั้งแต่เช้าแล้ว ตั้งแต่เช้าตั้งแต่7 โมงเช้าแล้วมึงยัง ไม่ขออนุมัติสักทีมึงเก็บไว้ทำไม นะมึงไม่ปล่อยกูก็ขึ้นเหมือนกันแหละนะเขาก็ไปขออนุญาตพอขออนุญาตเสร็จเขาก็บอกสักพักหนึ่งก็บอกปล่อยแล้วครับปล่อยทางประตู ปล่อยทางประตูผมก็บอกทางพานให้มึงไปบอกให้มันมาหากูเดี๋ยวนี้ เพราะคนที่อยู่บนเขาเนี่ยเขาก็อยู่ประมาณสัก100 กว่าคนเท่านั้นมันก็จะมีทหารกับตชดเขาก็อยู่ทหารก็เป็นทหารประจำถิ่นพอเสร็จแล้วเนี่ย กว่าจะเสร็จเนี่ยก็ประมาณค่ำแหละแต่ในช่วงนั้นน่ะเขาเริ่มทยอยกำลังจากจังหวัดพระวิหารเนี่ย ทยอยกำลังขึ้นมาบนเขา ไอ้ของเราเนี่ยก็ ขึ้นไป ก็ทยอยขึ้นไปเพราะว่าผมขึ้นไปแค่20 คนเขาขึ้นมาเขาก็ไปวางอยู่นอกวัดก่อน ก็ทยอยขึ้นมาอยู่เรื่อยนะจนวันผมมาเนี่ย วันผมลงมาวันที่19เนี่ย ของเราประมาณ สัก170เขาเนี่ยก็250พอเสร็จแล้วทุ่มหนึ่งถึงรายงานของปตบว่าเรียบร้อยแล้วครับทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็น เอกสารคนก็อยู่กับผมเนี่ยอยู่กับผมกล้องก็ลบแล้ว ท่านก็บอกว่า งั้นมันค่ำแล้วก็ นอนสักคืนนึง วันรุ่งขึ้นเขมรก็เข้ามาในวัดมากวนอะไรอะไรเราก็พยายามที่จะวางกำลัง คุยกันเจรจาพูดง่ายๆเขาก็พยายามหาเรื่องทะเลาะกัน ถ้ามีมันก็ตายแล้วกันหมดแถวนั้นเพราะว่ามันระยะมันใกล้ยิงกันยังไงก็ตาย เขาก็เพิ่มพระพระก็เพิ่ม พระที่แรกก็มีไม่กี่องค์ องค์4 รูปหรือไงแล้วก็มาเพิ่มพระ แต่ฆราวาสที่กลัวลงมาชุดใหม่มาอีกเพิ่มพระ ไง ปี51นี่มันมียิงกันครั้งแรกเนี่ยยิงวันที่3 ตุลา3 ตุลานี่ผมพาไปยิงเองมันมีข่าวว่าชุดเขาเข้ามาแล้ววันที่2เนี่ย ผมก็ให้กำลังเราออกไปลาดตระเวนดู มันปรากฏว่ามันไปไม่ถึง ในจุดที่สงสัยว่าเขมรจะเข้ามาใช่ไหมพอไปไม่ถึงปั๊บเนี่ย ผมก็บอกงั้นวันที่3ผมจัดกำลังไว้10 โมงเช้าเดี๋ยวผมจะไป ผมก็พาเดินเอง พอพาเดินเองเนี่ย เข้าไปทางห้วยตำมะเลีย ก็ไปเห็นฐาน เขาก่อน ทีแรกนี่ผมไปเจอฐานก่อนถึงพระลานอินทรีพอเจอฐานก่อนถึงพระลานอินทรีผมก็ขึ้นไปดูฐานสองฐานติดกัน ก็ขึ้นไปดูว่ามันมีอะไรมันเขาไม่อยู่วัน อีกคืนแล้วอะไรเนี่ยไอ้ลูกน้องอีกชุดหนึ่งอ่ะ มันก็ทะลุขึ้นไป เข้าไปก็ไปเจอฐานเนี่ยพอผมบอกว่าเจอมันต้องไล่ออกไปเพราะที่ดินแดนไทยไอ้พวกนี้ก็ไปไล่มันออกมันก็ไม่ยอมออก พอมันไม่ยอมออกปั๊บเนี่ยเขาก็จะรายงานผม อันนี้มันติดต่อไม่ได้พอติดต่อไม่ได้ก็จะเดินกลับมาตาม พอในช่วงนี้ฮะหันหลังเดินกลับมาเนี่ยเขมรก็ยิง พอเขมรยิงปั๊บเนี่ยนะ ไอ้ชุดระวังหลังของผมมันจะเป็นชุดร้อยระวังไก่ไอ้ชุดร้อยระวังไก่มันก็ยิงเปิดทาง อีกแล้วก็ถอนตัว ก็เลยเจ็บแค่สอง อยู่ทนลำบาก คุณไม่เคยอยู่ผมไปอยู่ 3-4 วันผมว่าไปนั่ง แล้วก็หันมองหน้ามานู่นเห็นกันทะลักเปิดไฟไอ้เหี้ยลูกน้องกูมันจะคิดยังไงวะกูพามาลำบากแต่ข้าวจะกินก็ไม่มีน้ำไม่มีอาบส้วมไม่มีถ่าย
แม้ไม่มีใครรู้แต่เรารู้ รู้ว่าเรานั้นทำเพื่อใคร ไม่ว่าวันพรุ่งนี้
ทหารอยากรบไหมถามบอกว่าถ้าหน้าที่จริงๆอ่ะ
มันจะเป็นเช่นไร
คุณเลือกมาเป็นทหารแล้วคุณต้องรบ
ก็จะไม่เสียใจ กับสิ่งที่เราได้ทำ
ถ้าคุณไม่รบ คุณเสือกเลือกมาทำไม ถามตัวเองครับ
ฟ้าและดินไม่เห็นไม่เป็นไร ไม่ได้หวังให้ใครจดจำแม้ยากเย็นแค่ไหน ไม่เคยบ่นสักคำไม่มีใครจดจำแต่เราก็ยังภูมิใจ